กราบสวัสดี FC สายมูที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผมมาพบกับในช่วงกองบุญวัตถุมงคลเช่นเคยนะฮะวันนี้พ่อพราหมณ์มีพระเครื่องดีๆนะฮะและเป็นพระเครื่องที่ถูกกล่าวขานกล่าวขวัญถึงที่สุดนะฮะแห่งยุคในการจัดสร้าง พระเครื่องที่ท่านเห็นอยู่ในมือพ่อพราหมณ์นี้นั้นชื่อว่าพระชัยหลังช้าง พระชัยหลังช้างมีตำนานที่เกี่ยวเนื่องด้วยองค์บูรพมหากษัตราธิราชเจ้านะฮะในหลวงของราชวงศ์จักรีทุกๆพระองค์นะฮะพระชัยหลังช้างรุ่นนี้นั้น สร้างโดยคณะสงฆ์นะฮะนำโดยเจ้าคุณฟื้นชุตินทโรนะแห่งวัดสามพระยานะร่วมกับคณะสงฆ์แห่งประเทศไทยทั้งหมดทุกๆพระองค์ได้ร่วมกันจัดสร้างมานะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชชนกนะฮะในครั้งสมัยที่พระองค์ท่านได้ทรงครองราชย์อยู่นะฮะเมื่อ 5 ธันวาคมปีพ.ศ. 2530ที่มีพระชนมายุครบ 60 พรรษาพอดีนะฮะคณะสงฆ์ท่านได้จัดสร้างขึ้นมานะฮะแล้วก็ได้นำไปออกให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้เช่าบูชานะฮะแล้วคณะสงฆ์ท่านก็ได้นำปัจจัยถวายเป็นพระราชกุศลโดย พระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมราชชนกนะฮะซึ่ง ในครั้งนั้นพระองค์ได้ทรงพระชนมายุครบ 60 พรรษาหรือว่า 5 รอบนั่นเองนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นพระชัยนะฮะพระชัยนี้มีประวัติที่มีความเกี่ยวเนื่องมาตั้งแต่ครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองคู่พระมหากษัตริย์บรมจักรีวงศ์เวลาออกศึกนะฮะเวลาออกศึกออกสงครามก็จะมีการนำพระชัยนะฮะนำทัพโดยพระชัยจะประทับอยู่ที่หลังช้างนะฮะก็เลยชื่อว่าพระชัยหลังช้างพระชัยหลังช้างเป็นพระที่ออกศึกเป็นพระที่ชนะอริราชศัตรูเป็นพระที่ ปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเป็นพระที่ปลอดภัยจากศาสตราวุธสรรพาวุธทุกๆอย่างนะฮะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ พุทธาภิเษกเมื่อพ.ศ. 2530นะฮะด้านหน้าก็จะเป็นพระชัยนะฮะเป็นพระชัยนั่งบน รัตนบัลลังก์นะฮะแล้วก็มีรูปพันยศนะพันยศนี่เป็น พันยศชั้นสูงสุดนะซึ่งเป็นตัวแทนขององค์คณะสงฆ์นะฮะด้านยอดบนสุดก็เป็นฉัตร9ชั้น นะฮะด้านหลังก็เป็น ด้านหลังก็จะเป็นฉัตร9ชั้นนะพร้อมพระปรมาภิไธยย่อนะฮะภปรนั่นคือปรมาภิไธยย่อของพระบาทสมเด็จ พระ ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะฮะรัชกาลที่9บรมมหาราชชนกนั่นเองนะฮะ ด้านหลังเขียนว่าภปรนะฮะแล้วก็ใต้ภปรเนี่ยก็จะเขียนว่า5ธันวาคม2530นั่นก็คือจัดสร้างในครั้งที่พระบรมราชชนกภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ครบรอบ60พรรษานั่นเองนะฮะสร้างโดยคณะสงฆ์ คณะสงฆ์ไทยเพื่อเฉลิมฉลอง ในครั้งพระภูมิพลมหาราชอายุครบ5รอบนั่นเองนะครับผมพระชัยหลังช้างมีประสบการณ์อย่างมากมายมหาศาลมีประสบการณ์อย่างโชคโชน นะทั้งเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยมหาลาภนะฮะเอกอุกมหาอุดนะฮะในการปลอดภัย ว่ากันว่าใครมีพระชัยหลังช้างอยู่เนี่ยอยู่ในบ้านก็รักษาคนทั้งบ้านอยู่ในรถก็รักษาคนทั้งรถเดินทางไปไหนใกล้ไกลปลอดภัยทั้งปลอดภัยจากอุบัติเหตุปลอดภัยจาก อุบัติภัยจากสรรพวุธจากศัตราวุธต่างๆนานานะครับเรียกว่าเป็นมหาอุดด้วยนะฮะเป็นมหาลาภเป็นเมตตามหานิยม มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ทรงรับรองมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงเป็นที่สุดยืนยันและรับรองว่าพระชัยหลังช้างนี้เป็นพระที่ ดีที่สุดแห่งยุคของในหลวงรัชกาลที่9นะที่มีการจัดสร้างขึ้นมานะฮะแล้วก็เข้มขลังเอกอุป้องกันสารพัด อาวุธแล้วก็สารพัดภัยได้ในทุกๆอย่างนะฮะป้องกันภัยรังสีนิวเคลียร์ป้องกันโรคระบาดนะฮะป้องกันสงครามนิวเคลียร์ป้องกันศัตรูวุธต่างๆได้นะดังนั้นถ้าเกิดใครยังไม่มีนะฮะพระชัยหลังช้างนี้การันตีว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะฮะเพราะพราหมณ์บูชามาจาก เพื่อนนะฮะลูกหลานหลวงพ่อที่เป็นเซียนพระนะฮะท่าน ให้มาบูชาพ่อพราหมณ์ให้ท่านหาให้แล้วพ่อพราหมณ์เอามาออกเป็นกองบุญกองกุศลถ้าเกิดท่านใดยังไม่มีพระชัยหลังช้างคู่บ้านคู่เรือนคู่รถคู่กายก็พระชัยหลังช้างเป็นพระออกศึกเป็นพระที่แห่งชัยชนะ เหนืออริราชศัตรูทั้งปวงนะฮะเป็นพระที่ปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีท่านอยู่และจะนิราศภัยนะคือภัยไม่สามารถที่จะมากล้ำกลายได้นั่นเองนะฮะดังนั้นใครที่สนใจนะพระชัยหลังช้าง หลังภปรนะฮะ สามารถ add ไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้ที่ ID Line MEAD 8847เมธ8847ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็กนะฮะ MEAD 8847พระชัยหลังช้างสวัสดีครับผม